ให้อาหารปลาครับ เนี่ยมันก็จะมีลักษณะให้อาหารปลาครับก็จะมีระบบ feed ออกมาครับ เนี่ย feed อาหารออกมาครับผม ตัวนี้คือให้มากให้น้อยเราสามารถนะครับกดคือหน่วยเป็นวินะครับผมต้องการให้5วิผมก็สามารถกด5วินะครับปริมาตรมันก็ออกมา5วินะครับผมนะครับออกมาพุ่งออกมาครับตามที่เราต้องการครับผม ครับผม
รักสีเทาแบบนี้หัวใจไม่มีทาง เหมือนฟ้าฝนพายุ ใจฉันก็พัง อยากขอเธอเพียงมา รับฟังความจริงใจ แต่เธอกลับไปไกล น้ำตาร่วงจากใจ
เรามาทดสอบเครื่องให้อาหารปลากันนะผมตอนนี้ก็เป็นเครื่องให้อาหารปลาครับไม่ว่าจะเป็นอาหารปลาอาหารไก่อาหารเป็ดอะไรก็สามารถให้ได้ทุกอย่างนะครับผมตัวนี้ครับหลักๆก็จะเป็นเครื่องลักษณะเงี้ยผมก็จะมีระบบ feed ครับผมครับแล้วก็จะมีตัวลักษณะเงี้ยขนาดเบานะครับผมสามารถใช้งานได้ครับตอนนี้ผมก็จะ ยกตัวอย่างครับใช้เป็นข้าวสารนะโทษทีนะผมเป็นจำลองเป็นอาหารนะผมก็อาจจะเป็นอาหารไก่เงี้ยก็สามารถใช้ได้นะผมหรืออาหารเป็ดอาหารปลาผมก็ทำการเทเข้าไปครับผมเนี่ย มันก็ทำการเทครับระบบตัวข้างในมันจะเป็นตัวเกลียวนะผมในเรื่องการขับพวกอาหารให้ออกมาครับผม ครับผมจากนั้นก็ทำการปิดฝาครับผม
สีเทา
ปิดฝาครับผมโอเค
รักสี
เราก็จะมาทำการทดสอบนะจากตัวแอปบนมือถือนะผมเดี๋ยวผมทำการ fix กันนะผมจะให้อาหารปลาสักกี่วิครับผมก็สามารถ fix ให้มันได้ครับแล้วก็สามารถตั้งเวลาให้อาหารปลาได้ครับว่าเราต้องการตั้งเวลาให้อาหารปลามากน้อยแค่ไหนครับครับผมสตาร์ทช่วงกี่โมงกี่โมงเราก็สามารถกำหนดได้นะครับผมโดยสามารถให้อาหารปลาตอนนี้ผมตั้งอยู่ที่8 วินะครับผมกดครับ feed อาหารออกมาครับ
ขอเธอ
เนี่ยเป็นอาหารครับลักษณะนี้ที่จะออกมาครับ
รับฟังความจริงใจ
โอเคมาทดสอบใหม่ครับให้อาหารปลาครับ เนี่ยมันก็จะมีลักษณะให้อาหารปลาครับก็จะมีระบบ feed ออกมาครับ เนี่ย feed อาหารออกมาครับผม ตัวนี้คือให้มากให้น้อยเราสามารถนะครับกดคือหน่วยเป็นวินะครับผมต้องการให้5วิผมก็สามารถกด5วินะครับปริมาตรมันก็ออกมา5วินะครับผมนะครับออกมาพุ่งออกมาครับตามที่เราต้องการครับผม ครับผมเนี่ยครับแล้วก็ตัวข้างบนเองก็จะ เนี่ยครับมันก็จะมีตัว feed ดูดเข้าไปนะครับผมเนี่ยครับลำเลียงอาหารเข้าไปครับเนี่ยก็หมดแล้วครับผม
รักสีเทา
อันนี้ก็เป็นลักษณะการทดสอบเครื่องให้อาหารปลาแบบคร่าวๆนะครับผม
แบบนี้หัวใจไม่มีทาง เหมือนฟ้าฝนพายุ ใจฉันก็พัง